เวลาที่ลูกค้ายังไม่เข้าหรือหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าว
เข้า พวกเราชาวบาร์เบิ้ม
ดิวกับ Captain Morgan นี่แหละ
ที่เห็นเขียนที่ขวดนี่ไม่ได้นั่งแจกลายเซ็นนะ
คือเขียนให้ชนกลุ่มเมารู้ว่าขวดเนี้ยของกู
เรื่องราวมันเกิดขึ้นประมาณนี้
คือทีมงานของทางร้าน
ก็กิน Captain Morgan กันหลายคนเนี่ยแหละ
แรกๆ
ก็หารกัน
กินด้วยกัน
แดกกันไปแดกกันมาสักพัก
มึงแดกเยอะกว่ากู
กูแดกเยอะกว่ามึง
ตัดปัญหา
เปิดขวดใครขวดมัน
จบไปและสตรีขี้เมาคนนี้มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า
แก๊งอื่นก็เป็น
Captain Morgan เขาจะมีความหอม
เนี่ย หวาน
นิดๆกลิ่นออกวานิลาหน่อยๆที่กำลังชงอยู่
แล้ว สูตรนี้คือขายอยู่ที่ร้านเลยนะ
สูตรนี้ใช้ Captain Morgan 30 ml
โค้ก
90 ml น้ำมะนาว1ช้อนชา
น้ำ เกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัวโคเลโคเลให้เข้ากันนิดนึงแล้วก็เทเสิร์ฟ
ใส่เข้าไปดิ เมนูนี้จะเสิร์ฟใส่แก้วสั้น
ใส่น้ำแข็งบอลลงไป
แล้วก็เทเครื่องดื่มที่เราผสมไว้ลงในแก้วเสิร์ฟ
ความพิเศษของเมนูเนี้ย
เวลาที่เราดื่มจะแยกชัดเจนมากหอมวานิลาชัดหวานนิดเปรี้ยวหน่อยด้วยส้มสไลด์หย่อนลงกลิ่นส้มก็หอมฟุ้งคลุ้งขึ้นมา
กลิ่น กลิ่น โคลาชัด ตบ ไป คือดีอ่ะ
เวลาชงให้ลูกค้าก็จะชงแบบแก้วเมื่อกี้
แต่แก้วเนี้ย
ชงแดกกันเองเทพรวดไปเลย
ไม่ต้องตวง เอาไว้เขาว่า
กระหายสุรากันนะเนาะ
นี่ทุกวันนี้ลูกค้าไม่กล้าเรียกให้กินเหล้าด้วยแล้วนะ
เปลืองเหล้าเขาไง
ไอเราก็ชอบเลยวะ
ชอบชอบเมาฟรีใครที่ไม่ใช่สายชงกับโซดาน้ำได้ตามปกติเลยนะ
หวาน เพราะ
Captain Morgan เนี่ยเขามีความหวานหอมวานิลาอยู่แล้ว
โซดานิดน้ำหน่อยก็อร่อยได้
กลิ่นดีเลยแหละ
ราคาก็ดีไม่แพ้กัน
ไม่กี่แบงค์แดงเอง
ถูกใจสหายสุราแน่นอน
เพราะส่วนตัวแม่ค้านี่คือถูกใจสุดๆทุกวันเลยเชื่อไหม
กิน ข้าวเหรอ
เรากับตันเนี่ยนะ
นี่ก่อนลูกค้าจะเข้า
ก็เผาหัวกันก่อนทำงานจะได้เพลินๆนะเนาะ
เวลา และใครที่กินเหล้าผสมโค้กอยู่แล้ว
แนะนำ Captain Morgan
เพลิดเพลินสุด
ไปลอง